ເກີດຫຍັງຂຶ້ນຢູ່ທີ່ບໍລິເວນບຶງທາດຫຼວງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ອັນນີ້ແມ່ນພາບວິດີໂອທີ່ຖືກຖ່າຍໄວ້ໄດ້ຢູ່ໃນວັນທີ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ຈາກໄກໆເຮົາແນມໄປແຖວບໍລິເວນບຶງທາດຫຼວງຈະເຫັນກຸ່ມຄວັນປິວຂຶ້ນມາຢູ່ເທິງທ້ອງຟ້າ ເປັນຈຳນວນຫຼາຍພໍສົມຄວນ ເກີດຫຍັງຂຶ້ນຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນ ເຮົາມາຕິດຕາມເບິ່ງເຫດການໄປນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ.
เราพบกับข้าพเจ้านักข่าวหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาพวกเรามื้อนี้ได้มาติดตามสภาพไฟไหม้อยู่ที่เขตบึงธาตุหลวง เมืองไชยเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ไฟได้มอดลงแล้วเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง แล้วก็มีหน่วยกู้ภัยหลายๆภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการมอดไฟในครั้งนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นสามารถควบคุมไฟได้ละอ่าบ่สามารถลุกลามไปบ่อนอื่นได้แล้วเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายๆภาคส่วนที่เพิ่นเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆบ่อนที่เพิ่นมาช่วยกันสามารถควบคุมไฟได้ ปัจจุบันนี้ยังเหลือแต่กลุ่มควันแล้วก็มีไฟไหม้เล็กๆน้อยๆบ่สามารถลุกลามไปได้แล้ว
ທ່ານຜູ້ຊົມຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ແຖວໆເຂດໂຄງການບຶງທາດຫຼວງ ພໍດີກາຍມາແຖວນີ້ເນາະ ເຮົາເລີຍຢາກພາໄປເບິ່ງຈຸດທີ່ໄຟໄໝ້ປ່າຫຍ້າມື້ກ່ອນຫັ້ນນະ ຢູ່ແຖວໆໃນວ່າເປັນແນວໃດ ອັນນີ້ຄືປະຕູໂຂງທາງຜ່ານທາງເຂົ້າມາໃນໂຄງການ ປັດຈຸບັນຕຶກອາຄານຕ່າງໆເຂົາເຈົ້າສ້າງຂຶ້ນມາຫຼາຍເຕີບແລ້ວເດະ ແນມໄປເບື້ອງຊ້າຍມືກໍຈະມີໂຄງການຕຶກອາຄານທີ່ກຳລັງກໍ່ສ້າງຂຶ້ນມາໃໝ່ ເບື້ອງຂວາມືນີ້ກໍມີເຊັ່ນດຽວກັນ ແລະມື້ນີ້ແມ່ນວັນທີ สามสิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ເປັນມື້ທີ່ເຮົາມາຖ່າຍຄລິບວິດີໂອນີ້ ເພື່ອຈະນຳພາທຸກທ່ານໄປເບິ່ງຈຸດທີ່ໄຟໄໝ້ວ່າຕອນນີ້ເປັນແນວໃດ ປີກ່ອນໆນັ້ນເຂົາເຈົ້າທາສີໃໝ່ ກ່ອນເປັນສີແບບສີກ້ອນຫີນສີຫັ້ນນະ ນີ້ມາທາເປັນສີແບບເປັนสีเทาเนาะ สีเทา ก็สิเข้านี่แล้วกัน อันนี้ตอนตอนสวยเนาะ ถ้าว่าตอนเช้าจะมีคนมาออกกำลังกายหลายแถวนี้ โอ้ลมแรงมื้อนี้ แดดก็บ่แรงปานใด ได้ยินว่าแถวทางภาคเหนือ แถววังเวียง แถวอันนั้นห้วยทรายฝนตกแล้ว แถวทางไชสมบูรณ์ก็ตกแล้ว แต่ว่าเวียงจันทน์นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วเดะมื้อนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เมื่อเช้านี่เป็นครึ้มๆบ่มีแสงแดดเลย แดดหาก็ออกหว่างประมาณสิบโมง โอ้ ลมแรงขนาด หนองน้ำนี่กว้างดี คือถ้าว่าเพิ่นสร้างแล้วนี่ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้เบิ่งท่านผู้ชม โครงการจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นสร้างแล้ว ถือว่าเป็น เป็นเมือง เป็นเมืองทันสมัยเลยเขตนี้ เป็นเขตพัฒนาเป็นใจกลางเมืองจุดใหม่เดะนี่ เพิ่นเพิ่นสร้างแล้วพู้นแหละ แต่บ่รู้ปีใดเนาะ แต่ว่าอยู่ในช่วงนี้ก็คือดำเนินการก่อสร้างถนนหนทางแล้วก็อาคารจำนวนหนึ่งขึ้นมาแล้ว โครงการยาวนาน จีนมาสัมปทาน ได้ยินว่าหลายหลายโครงการแล้วก็หลายสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้จีนมาสัมปทาน ก็ญ้อนลาวเราบ่มีทุนในการลงทุน จำเป็นต้องให้ต่างประเทศมาลงทุนแทน ตอนแลงอยู่แถวนี้คนออกกำลังกาย เจ้ามาย่างตอนแลงมาขี่รถถีบ หนทางเรียบดีขนาดขี่รถถีบนี่คักหลาย เราก็เคยมาขี่หลายเทื่ออยู่เส้นนี้ แนมเบิ่งหนองนี่คักขนาดเลย สังเกตเบิ่งรถจักรที่มาจอดแถวนี้หั้น เราแนมลงไปแถวด้านลุ่มแม่นเขาเจ้ามาสิดเบ็ด โอ้ มาสิดเบ็ดอยู่นี่ก็ได้เนาะนี่เนาะ คิดว่าเขาเจ้าห้ามนะ ในลานข้างหน้านี่เขาเจ้ามักมาจัดคอนเสิร์ตเรื่อย มักมาจัดคอนเสิร์ตอยู่จุดนี้เรื่อย คอนเสิร์ตจากเกาหลีจากประเทศไทยก็มาแสดงอยู่จุดนี้ ของลาวก็มาแสดงอยู่เดินนี่แหละเนาะ โอ้ แนมไปไกลๆเห็นจุดที่ไฟไหม้เด้อครับ ที่เราว่าอยากมาเบิ่งหั้นนะ คือเราเห็นข่าวจาก เอ่อ ไฟไหม้อยู่จุดนี้ เห็นเพียงแต่รอยไฟไหม้ว่าซั้นซะ ไหม้ป่าหญ้าซื่อซื่อดอก แต่ว่ารถดับเพลิงเขาเจ้าก็มาดับหยังเรียบร้อย เพราะว่าในมื้อมันสังเกตอยู่ว่า เอ้า ควันไอ้บริเวณท้องฟ้านะ เราแนม แนมมาแต่ไกลๆก็เห็นอยู่ดอกไฟไหม้มันเป็นควันขึ้นมา แล้วก็เห็นท้องฟ้ามันเป็นสีเหลืองๆหั้นนะ คือแปลกๆวะบัดนี้ บัดแนมมาทางนี้พัด อ้าว มี มีควันไฟลุกขึ้นนะจุดนี้แหละ ไหม้ป่าหญ้าซื่อ ดับเพลิงเขาเจ้ามาดับแล้วก็แล้ว คือว่าบ่มีหยัง ธรรมดาเนาะ ยามแล้ง บ่รู้ว่าเกิดขึ้นจากหยังเนาะอันนี้ บ่รู้สาเหตุว่าเกิดขึ้นญ้อนจาก อั่น ควันขี้ ขี้หญ้าบ่ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดจุดที่ไฟไหม้ ตามที่สังเกตเห็นนะ ที่เฮ็ดให้เกิดมีกลุ่มควันขนาดใหญ่ก็ญ้อนไฟไหม้ท่อยางนี่เองนี่ ถ้าว่าไฟไหม้ป่าหญ้าธรรมดานี่ก็สิบ่เป็นควันหลายปานนั้นเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้ไฟดับเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าบ่มีควันบ่มีไฟแล้วเด้อ ถือว่าปลอดภัยเนาะ ทุกคนที่มักออกกำลังกายก็สามารถมาได้ ก็ตามสังเกตบริเวณไฟไหม้ก็เป็นบริเวณกว้างพอสมควร นี่คือหญ้าที่ไฟบ่ได้ไหม้ และจุดที่ไหม้ก็เป็นบริเวณกว้างพอสมควรก็บ่ได้ผลกระทบหยังหลายเนาะท่านผู้ชม หน่วยดับเพลิงแล้วก็ภาคส่วนต่างๆได้พากันมาดับไฟในมื้อนั้นเลย และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิมาอัปเดตเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชม ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อ